ผลปรากฏว่ามีคนร้ายค่ะกระชากสร้อยคอทองคำเธอไปและพระสมเด็จด้วยอ่ะเป็นมรดกตกทอดเธอบอกหูตอนนั้นตกใจมากเลยนะแต่ผลปรากฏว่าตำรวจไทยทำงานเร็วๆค่ะไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจับกุมตัวคนร้ายได้แล้วค่ะ นี่ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเนี่ยค่ะผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงินสวมหมวกปีกๆหน่อยนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์นี่นี่นี่ตามรถของผู้หญิงค่ะตั้งแต่ตลาดเลยนะจนถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะคนที่ก่อเหตุเนี่ยขี่ลับตาไปแล้วอะค่ะแล้วผู้หญิงไปก่อนหน้านี้นะคะ นี่ภาพนี้จะชัดเจนมากเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ด กรกฎาคมช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งค่ะ คนร้ายเนี่ยตามคุณวราพรอายุ สามสิบห้า ปีนะคะเธอกำลังจะถึงบ้านอยู่แล้วเชียวนะคะแล้วคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ลักษณะแบบเป็นมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงอะค่ะจากนั้นก็ก่อเหตุกระชากสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทพร้อมกับพระเลี่ยมทองหนึ่งองค์แล้วก็หนีไป ทีนี้หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเสร็จปุ๊บนะคะไล่เช็คภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะแล้วก็สามารถจับกุมตัวคนที่ก่อเหตุได้ที่ห้องพักแถวๆตัวเมืองชลบุรีนะคะนี่เป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ค่ะแล้วก็แถลงข่าวจับกุมตัวเลยนะคะคนที่ก่อเหตุนี้ค่ะพร้อมกับนี่พยานหลักฐานต่างๆนะคะ ชุดที่ใช้ในวันก่อเหตุคนก่อเหตุที่เป็นคนกัมพูชาชื่อว่าสเรงเกียค่ะอายุ สามสิบ ปีโดนไปในข้อหาวิ่งราวทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะค่ะ แล้วสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทยังอยู่นะคะพระสมเด็จปากน้ำรุ่นแรกเลี่ยมทองคำก็ยังอยู่ด้วยถามว่าทำทำไมเขาก็ร้องห่มร้องไห้นะเขาบอกเขาโดนไล่ออกจากงานประจำแล้วก็มีครอบครัวมีลูกอีกสองคนลูกก็ป่วยอยู่ที่กัมพูชาต้องส่งตังไปให้เขาบอกทุกวันนี้ไม่มีเงินเลยอะค่ะแล้วเนี่ยก็รู้สึกสำนึกแล้วในการทำผิดครั้งนี้ก็ก้มหน้ารับกรรมต่อไปนะคะคือในการแถลงข่าวเนี่ยผลปรากฏว่าผู้เสียหายคุณวราพรมาด้วยมาดูการแถลงข่าวด้วยแล้วปรากฏว่าสเรงเกียเนี่ยยกมือไหว้ขอโทษขอโพยใหญ่เลยนะคะบอกผมไม่ตั้งใจลูกผมป่วยลูกผมป่วยอ่ะไปดูกันค่ะ
ตั้งใจผมด้วย ผมไม่ได้ไม่อยากทำอย่างนั้นนะแต่ผมตกงาน
นี่ต่อหน้าตำรวจเลยนะคะถามคุณวราพรเขายกมือไหว้ปลกปลกของก็ได้ครบแล้วว่ายังไงเธอบอกไอ้ตอนแรกก็โกรธนะแต่ตอนนี้ก็อ่ะได้ของคืนก็ไม่ติดใจแล้วอะค่ะแล้วก็รู้ว่าเขาทำเพราะว่าลูกเขาป่วยก็ขอบคุณตำรวจด้วยแล้วกันนะคะเพราะทำงานไวมากค่ะ
ครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม